อ้าวเฮ้ย เจ้ายังจำสาวคนที่พาอ้ายเที่ยวเมื่อ6 เดือนก่อนได้ไหม
อ๋อ ว่าแต่อ้ายฮู้จักอีหลีติแม่หญิงงามๆที่อ้ายพามาเที่ยวน่ะ
ทำไมอะ
อีหลีแล้ว เป็นผู้ชาย
เฮ้ย
แต่กี้เพิ่นบ่ได้ชื่อคำเพิ่นชื่อว่าอ้ายทึก
เฮ้ย
คนนี้หยังเชื่อง่ายแท้ขอบใจเด้อของฝาก
ກັບມາປະເທດລາວເທື່ອທີສອງນີ້ບໍ່ແມ່ນຕິດໃຈເມືອງລາວບໍ?
ຖ້າວ່າໃຜມາປະເທດລາວຮອດເທື່ອທີສອງນີ້ ອາດຈະໄດ້ຢູ່ຕະຫຼອດຊີວິດ <laughs> ວ່າບໍ່?
ชั่วโมงนี้ ยังวิ่งตามความรัก
คำอยากไปเที่ยวกรุงเทพไหม
ກໍດີຄືກັນ ແຕ່ໄປບໍ່ດົນໃດ ຄິດຮອດບ້ານ
คำไม่คิดจะย้ายไปอยู่เมืองอื่นบ้างเหรอ
อยู่นี่มีหมู่ มีครอบครัว คำเกิดอยู่นี่ ใหญ่อยู่นี่ แล้วก็คงจะตายอยู่นี่อีก
อย่างฉัน เราสองคนมีอะไรคล้ายกัน ฉันฝากให้เธอ กลับไปลองคิดดู
ถึงจะไม่เจอกันนานๆ เราก็ยังคิดถึงคำอยู่เสมอนะ
เธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน คนที่พร้อมจะหลับตา และพร้อมจะ
เราจะให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอคำนะ
อยากเป็น
นักท่องเที่ยวก็มักจะเว้าแบบซี้กับคนอยู่นี่ แต่พอกลับไปแล้วก็รู้สึกว่ามันไกลเกินที่จะกลับมาอีก
เรากลับมาเพราะอยากมาเจอคำนะ
ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมมาเปิดใจมารักกัน
แล้วตกลงที่ต้องแต่งงานอะเพราะว่ารักเขาหรือสงสารกันแน่
อยากเป็นผู้ชายของเธอ ให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉัน ตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมมาเปิดใจมารักกัน